เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่เกม Roblox นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมทุกคนไปรับไอเทมฟรีกันอีกแล้วนะครับผมนะและวิธีการรับในคลิปนี้ก็ง่ายมากๆด้วยเช่นกันนะครับคุณผู้ชมครับลิงก์ map อยู่ใต้ description นะครับผมโอเคครับผมทีนี้ครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมตามผมมาได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ ให้คุณผู้ชมมาตรงนี้นะครับผมหลังจากนั้นครับคุณผู้ชมเราก็ทำการกดรับเสื่อมาครับคุณผู้ชมครับ นี่ได้มาแล้วนะครับผม1เหรียญตา1ของฟรีครับคุณผู้ชมได้อันนี้นะนี่เห็นปะแบบที่ผมใส่อยู่นะครับผมเป็นเสื่อนะครับผมต่อมาเป็นสีชมพูครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็กดแก๊ปแมสมานะครับผมอันที่2นะครับผมชิ้นที่3ครับสีเหลืองครับกดรับมาครับ ชิ้นที่4ครับสีเขียวครับผม และชิ้นสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับ เรียบร้อยครับผมเราได้รับไอเทมฟรีทั้ง5ชิ้น5สีแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจนะครับแค่นี้เลยคุณผู้ชมคลิปนี้นะครับวิธีการรับไอเทมฟรีในคลิปนี้ง่ายไหม นะครับผมบอกแล้วนะครับไม่ยากนะครับผมนะเอาเลยครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนครับและถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ยังไงเนี่ยอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบาย